ดึงขึ้นมาแล้วก็จะมีไฟแบบนี้ครับนี่มีไฟแบบนี้ครับไม่พอแค่นั้นครับไม่พอแค่นั้นนะครับ ข้างล่างตรงนี้สามารถที่จะเป็นแบบในเรื่องของเป็นไฟฉายได้ด้วยนะ นี่ครับเป็นไฟฉายส่องเข้าไปถือว่าโอเคนะ ส่องเข้าไปราคาแค่หกสิบกว่าบาทสามารถที่จะเป็นแบบไฟแบบนี้ได้แล้วก็เป็นไฟฉายได้ถือว่าโอเคครับผมเอาไปวางตากแดดก็จะเกิดการชาร์จครับบริเวณ ด้านบนของเขาเนี่ยจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะนี่จะเป็นแบบนี้ ในการที่เราจะไปเสียบชาร์จนะครับตามจุดต่างๆในตรงนี้เป็นสายชาร์จจากไฟบ้านถ้าถ้าเกิดว่าไม่ต้องการ ชาร์จจากโซลาร์เซลล์นะครับหรือจะเป็น power bank ก็ได้แต่คำว่า power bank ก็หมายถึงว่า มันจะ มันจะเสียบชาร์จแบตโทรศัพท์ไม่ได้ดีพอเหมือนกับ power bank ที่เราซื้อกันในราคาหลายร้อยมันก็พอดีที่จะแบบ ในช่วงของแบตโทรศัพท์หมดมันพอที่จะประคองได้ครับแต่สิ่งที่ผมชอบก็คือการที่แบบดึงขึ้นแล้วมันก็จะสว่างแบบนี้นี่ ถือว่าโอเคเลยนะ ดึงขึ้นสว่างแบบนี้เอาลงปุ๊บ เป็นแบบนี้เป็นไฟฉายได้ด้วยครับ เป็นโซลาร์เซลล์ครับที่สำคัญเป็นโซลาร์เซลล์เวลาที่เราไปนั่นมานี่เวลาที่เราไปแคมปิ้งเหมาะครับราคาแค่หกสิบกว่าบาทเองนะครับเป็นทั้งไฟฉายได้ด้วยนี่ครับกดเป็นไฟฉายแบบนี้ก็ได้ครับหมุนส่องไปตามที่เห็นหกสิบกว่าบาทเป็นแบบโซลาร์เซลล์ถ้าเกิดได้ย้อนกลับไปเมื่อ รุ่นพ่อรุ่นแม่ของเราหรือประมาณสักสามสิบกว่าปีที่ผ่านมาผมว่าถ้ามีแบบนี้ ขายแบบ <laughs> ตลาดแตกแน่ๆแต่ว่าปัจจุบันมันก็มีหลายแบบหลายรุ่นนะลองไปหาใช้กันดูครับแค่หกสิบกว่าบาทนะความ